อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
เพื่อก้าวสู่200,000 sub ไปด้วยกันนะ เย้
ดูอะไรอยู่อะดูด้วยดิ เย้
เย้โอ้ถ้าตกขึ้นมาทำยังไงเนี่ยสวัสดีทุกคนด้วยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel headbusy นะฮะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ใน map ของ Toilet Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนครับช่วงนี้เข้าบ่อยเลยนะเพราะกำลังติดเลย <laughs> เอาล่ะแล้ววันนี้เราจะมาดูความสามารถของ Streamer Cameraman กันนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลย ซึ่งพูดเลยว่าราคาแม่งโคตรแพงเลย 3,000 เข้าไปแล้วโอ้แต่เราก็จัดไปแล้วเรียบร้อยเลยมี Streamer Cameraman แล้วก็ Future Clockman ทั้ง 2 ตัวเลย เรามาดูกันดีกว่าว่า 2 ตัวนี้จะมีความสามารถเป็นยังไงกันบ้างนะ และแน่นอนครับวันนี้เราจะไม่ลงพวก normal หรือว่า hard หรือว่า nightmare แล้วครับ FC ด่ายับเลยตอนนี้โอ้เราคงจะต้องมาอยู่ในโหมดนี้สินะ Endless Mode หรือว่าอะไรวะเนี่ย เอาตัวรอดให้นานที่สุดเท่าที่คุณทำได้ เอาล่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มต้นด้วยเจ้าคิวปิด Camerawoman <laughs> ก็ขอบคุณ FC ด้วยนะครับทุกคนครับ เพราะว่าแนะนำกันมาเยอะเลยว่าคือเราควรวางไว้สลับเป็นแนวตรงนะเวลาเขายิงเขาจะได้แบบว่าเป็นลูกศรแบบปักไปยาวๆนะทุกคนครับทำ damage ได้ไกลกว่านะ ตัวเดียวน่าจะเอาอยู่แล้วนะ <laughs> เธอโหดร้ายกับฉันเกินไปไหม เธอยิงนัดเดียวก็รวบไป5ตัว6ตัว7ตัวแล้วล่ะนะเห็นไหม แพงเหมือนกันนะเนี่ยเจ้า Streamer Cameraman เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันสำหรับ Streamer Cameraman นี่เลย โอ้ rank เขานิดเดียวแฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสามารถเขาคืออะไรนะ โอ้นี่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 ปล่อยสตรีมเมอร์โดรนไปครับทุกคนครับ ว้าว <laughs> ตัวนิดเดียวแฮะ ไปแล้วไปแล้ว จะโดนแล้วตึงโอ้นี่มีโอ้ชนแล้วมี damage โอ้อย่างนี้นี่เองเฮ้ยเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ ถ้าอย่างนี้ก็ควรวางห่างๆนี่แหละทุกคนนะ อัพเลเวล2เลยแล้วกันครับเลเวล2นี่ คิดว่าในการอัพเนี่ย เลือดของไอ้เจ้าตัวโดรนนี้น่าจะจาก 2,000 เนอะนี่ไง ก็จะเป็น 3,000 แล้วก็DPS นี่น่าจะเป็นพลังการโจมตีของเขานะเนี่ยเวลาเขาชนนะจะแรงขึ้นโอ้ <laughs> cooldown ลดอีก 0.5 นะครับ โอเค ลองอัพดู 1 2 3 ปึ้ง นี่หัวเปลี่ยนว้าวนี่ โอ้นี่ลากสตรีมเมอร์โดนเนอะหน้าตาเปลี่ยนไปครับนี่สวยขึ้นนะเนี่ย ดูดิว่าเขาจะโจมตียังไง นี่ ยิงเลเซอร์โอ้โห มีเลือด 5,000 ครับ นี่ ใช้จีเอาจีเอาจีเอาเอ้ยเฮ้ย อ้าวนี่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 โอ้เวลาเขาชนก็มี damage ด้วยครับ โอ้แล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะวางเจ้าสตรีมเมอร์ได้แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะเนี่ยทุกคนนะ จีไปก่อนจีไปก่อนอ่ะจีตัวเล็กนี่จัดการง่ายช่วยกันจีหน่อยช่วยกันจีอ่ะจี จีไปเรื่อยๆเอาแหละเดี๋ยวเรามาดูเลเวล3สำหรับ streamer cameraman กันครับทุกคนครับ ซึ่งเราอัพรอบนี้โอ้เลือดมันจะเพิ่มจาก 5,000 เป็น 15,000 เลยแล้วก็การยิงเขาก็จะบวก damage อีก 1,500 เป็น 2,500 นะครับลองดูแล้วกัน 1 2 3ปึ้งโอ้นี่ เพิ่มมากล้องมาที่หน้าอกแล้วก็มีกระเป๋าเพิ่มขึ้นมานะทุกคนครับ <laughs> ยังอัพได้อีกเวลหนึ่งนะไหนดูซิว่าตัวเป็นยังไงบ้างไหนโอ้นี่เป็นตัวปืนคู่ครับ นี่มันจะยิงยังไงวะแรงขึ้นไหมนี่อะจีจีจีเอ้ย ตุ้ม ดูซิเอาจีจีเอาจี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 อืดจี โอ้ยอึดอัดโว้ยมันไม่ได้จีแรงขนาดนั้นน่ะโอ้ ลำพังเรามีแค่3ตัวนี้น่าจะไม่รอดนะไม่น่ารอด <laughs> ไม่รอดแน่นอนเอาแหละเดี๋ยวเรามาดูเจ้า Streamer Cameraman ในเลเวลที่4กันทุกคนครับโอ้อัพรอบนี้โอ้โห เลือดก็เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับจาก 15,000 บวกอีก 25,000 โอ้โหเลือดเยอะอยู่ว่ะแล้วก็บวกการยิงของเขาอีก 2,500 damage ก็จะเป็น 5,000 นะครับโอ้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย เอาลองอัพดูแล้วกันครับ1 2 3ปั๊มนี่โอ้โหนี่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  มีกล้องที่ไหล่เพิ่มขึ้นมาโอ้เท่นะเนี่ยเอาแล้วโอ้ไหนดูเลเวล max เขาจะเป็นตัวยังไงปล่อยมาสักทีที่อยากเห็นแล้วเนี่ยนี่โอ้ เหมือนปล่อยตัวที่ไหล่ของ cameraman ออกมายังไงอย่างนั้นเลยครับโอ้นี่เลือด40,000นี่ โอ้จีเท่ขึ้นเยอะโอ้โหดูแรงขึ้นเยอะแต่มันก็แค่5,000นะ โอ้มันจีไม่ค่อยแรงจริงด้วยนะโอ้ยผ่านโดน โอ้โหโอเคโอเคชนได้อยู่ชนได้อยู่ เอาจริงๆมันก็ดูเท่ดีนะมันดูเป็นยานดีทุกคนครับโอ้มันดูเป็นแบบ ยานอะยานแบบเท่ๆเลยมันยิงเลเซอร์อะไรอย่างงี้นะถึงแม้ damage เขาจะเบานิดนึงเหมือนกันครับแต่เขาก็มี damage ในการชนอยู่แหละนะเอาละทีนี้เราคิดว่าคงต้องฝากความหวังไว้ที่เจ้า Future Clockman แล้วนะทุกคนนะ <laughs> เพราะว่าดูแล้วลำพังเจ้า Streamer Cameraman ตัวนี้น่าจะเอาไม่อยู่นะทุกคนนะหรือมันมีวิธีใช้ตัวนี้ที่ดีกว่านี้ก็แนะนำได้นะทุกคนนะเพราะว่าผมเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ามันมีวิธีใช้ที่ดีกว่านี้หรือเหมาะกว่านี้หรือเปล่านะ จีมาจีมาปืดโอ้ดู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 เฮ้ยเฮ้ยพอมันรวมกันอย่างนี้มันก็จีมันดีว่ะดูดิโอ้โห นี่ยังไม่รวม damage ของการระเบิดนะ มันก็ได้อยู่นะมันก็ได้อยู่ดูสิดูสิดูสิ เฮ้ยมันก็ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันนี่อีก2ตัวมาเสริม เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ โอเคช่วยกันจีช่วยกันจีจีเยอะเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวนี้บอสดีกว่านี่มันบอสดีกว่า โอเคจีไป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 ฮึบจีไปเลย โอเค น่าจะสิ้นสุดสำหรับเจ้า Streamer Camera ทุกคนครับก็คือมันจะช่วยกันจีอย่างนี้เลยนะเอาละผมว่าต่อไปเรามาดูเจ้าตัวนี้กันดีกว่านี่ Future Large Clockman ซึ่งเราจะอัพเขาแล้วครับทุกคนครับเป็นเลเวล2นะซึ่ง damage เขาจะบวกอีก 13,000 โอ้โหบวก damage อย่างเดียวเลยไม่ได้บวกอย่างอื่นเลยครับมาลองดู1 2 3ปัง มันเปลี่ยนอะไรไปวะเนี่ยเอาเป็นว่ามันตีแรงขึ้นแล้วกันครับ หยุดเวลาโอ้โห แย่แล้วไอ้ตัวเล็กนี่มันโหดเหลือเกินเลย cooldown นานมากเลยหยุดเวลาที cooldown โคตรนานเลย เรามาอัพเจ้า Future Large Clockman เป็นเลเวล4กันดีกว่าครับมาว้าวอัพรอบนี้ damage บวกอีก 25,000 โอ้โหแถมไม่พอแรงบวกอีก5ด้วยเฮ้ยอัพรอบนี้เพิ่มเยอะดีว่ะ2 3ปึ้ง มันเปลี่ยนอะไรวะเหมือนมันจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะทุกคนนะเหมือนแบบมาเท่านี้เลย โอเค damage หลักๆมันอยู่ที่การวิ่งชนซะมากกว่าเราดันไปโฟกัสที่การยิง <laughs> มา นี่มีหลายๆตัวอย่างนี้ชนมัน อุ้ยแต่มันก็หายไปเยอะเว้ย มันก็หายไปเยอะอยู่นะ ชนไปก่อนชนไปก่อนชนไปก่อน ชนมาชนมายิงไปก่อนชนไปด้วย โอเค เอาล่ะเรามาดูเจ้า Future Clockman รอบนี้กันดีกว่าครับว้าว อัพเวล5นี่บวก damage อีก10,000ก็จะเป็น 60,000 ครับทุกคนครับโอ้โอเคหูน่าจะแรงน่าดู เอาละ1 2 3ปังโอเค หรือว่า max แล้วครับโอ้ damage สุดที่ 60,000สำหรับไอ้เจ้า Future Clockman ก็น่าจะเจ๋งกว่าเจ้า Guardian อยู่นะอย่าเพิ่งสุดอย่าเพิ่งสุดมันจะหายไปเสียเปล่า ระเบิดไปหน่อยโอ้โหอีกข้อเสียมันก็คือเวลามันสุดทางมันหายไปเลยนะเนี่ย wave 65แล้วตอนนี้เราจะเป็น Future Clockman แบบทั้งดุ้นเลยนะทุกคนครับเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเรามีไอ้เจ้า Streamer Cameraman ตัวนี้เหมือน damage มันไม่ค่อยเข้าแล้วทุกคนครับเปลี่ยนมาเป็นพวกนี้ทั้งหมดเลยน่าจะพอไหวกว่าแต่คิดว่าถ้าจะไปให้ถึง wave 100แค่ตัวเดียวพวกนี้น่าจะไม่รอดนะไม่รอดแน่ เอาละมันเริ่มจะตีไม่เข้าแล้วสงสัยจะต้องใช้ท่าหยุดเวลาครับทุกคนครับใช้เลยเนี่ย ว่าไปได้แค่66 wave ไปแล้วกูจะไม่รอดแล้วเนี่ย แย่แล้วโอ้สงสัยเราจะมาได้แค่66 wave เท่านั้น ว้าไม่น่ารอดแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคนครับเรียบร้อยเรียบร้อยเย้ <laughs> โอ้มาได้แค่66 wave ครับทุกคนครับโอเคโอ้ไม่ถึง100ว่ะ ก็คิดว่าถ้าจะไปให้ถึง wave 100เนี่ยเราคงจะต้องมีการวางจัดทีม combo ที่ดีกว่านี้นะครับทุกคนครับหรือว่าใครมีวิธีใช้ทั้งสองตัวนี้ที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์แนะนำได้นะครับทุกคนครับเพราะว่าผมเองก็ลองมาแบบด้วยความที่แบบไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือเล่นขัดใจตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเอาล่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เจอกันนะ